สองหนึ่งไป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 
มึง
let's go let's
อุ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่ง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 มึงมึงฟังกูนะเว้ยกดสแกนอุ้ย เหี้ยจ๋ากูบอกว่าแบบไอ้เหี้ย first edition ในเกมเนี้ยกูแม่งโดนยิงตาย
เอาไอ้เหี้ยเอาตายแล้วเหรอ
ไอ้จ่าแตกฮะเอ้ย
เอา
เฮ้ยเชี่ยโอ้ย
ฮะ
ตายสอง
เอา เออโอเค
ไปไปไป
ตายเอาตายแล้วเหรอตายจริงดิ
ตายสองแล้ว ลงน้ำไม่เบมเบมเบม
อย่าอย่าอย่าเดินผ่านอย่าเดินผ่าน
เฮ้ยแต่พวกเราจับได้ว่าเราได้หกสิบเจ็ดเหรียญเลยนะเว้ย
ไม่เอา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 
แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
ก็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 เออเออ เออว่ะ
โ
โอ้
งั้นงั้นก็ต้องวิ่งอ่ะ
อเค
Fuck this shit bro I'm running.
อุ้ย what the fuck
สแกนสแกนเรื่อยๆสแกนสแกนสแกน
โอ้ เฮ้ยเรากูว่าไปทางนี้กันดีกว่าอย่าเพิ่งลงดีกว่า
แบบนี้ดีกว่าทางนี้ทางนี้ทางนี้ไม่
โอ้ยเชี่ยใครไปก่อนครับทุกคนไปกันครับ
ทางนี้น่าท่าทางจะไปได้ดีนะโอ้ Good shit right there.
เฮ้ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนสล็อตยังไงมันเปลี่ยนสล็อตยังไงอะ
เออ scroll เมาส์ scroll เมาส์ สีเหี้ยวะ
คอย robot ว่ะ
อะไรวะ ช่วยด้วย What the fuck is this? What the hell is this?
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงคนตะโกนว่าช่วยด้วยอ่ะใครวะ
เฮ้ย เฮ้ยใครวะไอเจไอเจตะโกนเปล่าวะ
เจเมื่อกี้เจตะโกนเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูตาย
โอ้ย ไม่โดนผีสิงหมดเลยเฟ
เฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรวะตัวเหี้ยเฮ้ยเออ
อะไรวะ เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่หนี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 ดิหนีดิ
เออเออเออ
run ไม่ไปทางไหนวะ ตามใครวะ นัดนัดพวกเราขึ้นก่อน
ตามใครอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้พวกเราขึ้นก่อน
มันเดินมาแล้ว
ขึ้นก่อนขึ้นขึ้นขึ้น
มัน มันมอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีนี่มีนี่
มันมันขึ้นมา เอาเอาเอา
ไอ้ยูมันตามกูอ่ะมันตามกูอ่ะ bro
โหโชคดีเพื่อน
เชี่ยพ่อไงสัตว์ ไป no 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 ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย Where you guys bro
ตอนที่กูตายอ่ะแม่งก๊อปสิกเจเจเว้ยไอ้เหี้ยแล้วกูนึกว่าแม่งยังอยู่ไอ้สัตว์กูนึกว่าแม่งยังอยู่กูเลยลงไปข้างล่างแล้วก็ตายหาย
ไม่
As you have not met the
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
quota quota, your
โอ้
เฮ้ยเหี้ยเนี่ยเฮ้ย What the fuck What the fuck
performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process.
มี
มานี่มานี่มานี่มันมันมันอยู่นี่กันหมดแล้วมานี่มานี่นี่
Flashlight ใครเอา flashlight ใครเอา flashlight
เฮ้ยเฮีย
flashlight ที่พื้น drop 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 drop
ไฟไลท์ดรอปเลยไฟไลท์ดรอ ป
ผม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 อยากได้แบบไรผม
ไอ้เจ๊มึงเลี้ยวว่าเจ๊
กูไม่มีกูหมดแล้ว อุ้ยเชี่ยเยดโดใครตายวะนั่นไงแฟนอะไรของมึงไงเฮีย
อ่ะแล้วมันเก็บไม่ถึงเว้ย
เราแยกกันไหมพวกเราแยกกันไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมแม่งมืดกว่าเดิมวะอ๋อ
ไปเป็นคู่ไปเป็นคู่
ไอ้เหี้ยกลัวแยกกันไปเนี่ยอันตรายที่สุด
ไอ้เฮียสัตว์เลเวลบีสัตว์อุ้ยอุ้ยตัวเฮียเลยวะ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไปคุยข้างนอกไอ้สัตว์เลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอีกตัวเฮ้ยมีใครตัวมีใครอีกคนอ่ะเฮ้ยหนึ่งสองสามสี่อ้าวเหี้ย
ใครไม่ปิดประตูสารภาพบาปไหมสัตว์
เอาไอ้เหี้ยใครวะ ไปแล้ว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  ไม่อยู่แล้วเหี้ยไม่อยู่แล้ว
ใคร
ตัวเหี้ยแล้วตะกี้ตะกี้ตัวเหี้ยอะไรวะ
แป๊บแป๊บหนึ่งสองสาม
ใคร
เฮ้ย
สี่ไอ้นัทไอ้นัทนัทนัทกูไปหามึงอยู่นัทเอาเชี่ยเอา
ตายวะ เอาไอ้เหี้ยเปิดดิ
เอา
เอา
ไอ้เหี้ย
อ๋อเออว่ะ
ไอ้แปลกๆว่ะแปลกๆมึงอยู่บนเรือแปลกๆว่ะเพื่อน
ทำไมวะอ้าวเฮ้ยไม่ได้เลย
ชิบหายละเหี้ย
ทำไมวะ มันสองทุ่มกลับนะเว้ยสามทุ่มอ่ะ กูว่าเรากลับดีกว่าไอ้เหี้ยเก็บของมันไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
เปรมเปรมรอกูด้วยเปรมกูกำลังเดินไปเปรม
ไอ้อันนั้นเสียงเหี้ยเสียงเหี้ย
ยัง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 กูยังไม่ไปเนี่ยกูอยู่นอกคลิปอยู่เนี่ย มอง
เสียงอะไรวะเหี้ย
สำรวจทาง
อุ้ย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 
เชี่ยเปรมกูเจอหมากูตายห่าแล้วเปรมโชคดีเพื่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เติมหมาเพื่อนตายห่าแล้วเพื่อน
อย่าเพิ่ง
ตายห่าแล้ว
พูดพูด
ลาก่อน
พูดตลอด
ลาก่อนเปรมเปรม
พูด
เปรมกูตลอด
อย่าเพิ่ง
พูดตลอดพูดตลอด
เปรมกูตลอดเปรมเปรมนี่คือชีวิตสุดท้ายกูแล้วเปรมเปรมเปรมมึงฟังกูเว้ยกูรักมึงมากนะเพื่อนเปรมกูรักมึงมากเปรมกูรักมากเปรม
มึงยังไม่ตาย มึงยังไม่ตาย เฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮีย what the fuck เฮียข่าวเลย
เอา
ฮะ ทำไม อะไรวะ
กูถือไม่ได้ฟ้าผ่าเป็นเล็ก มันล่อฟ้า
โอ้ โอ้
โอเคมันมีมันมีมันมี time interval อยู่เว้ย โอเคป่ะ
ลองลองไอ้โด <laughs> Oh no โอ้ยาเบ โอ้ no
เฮียเราไม่มีของพอจริงดิ Oh my god bro
bro just
หมดแล้วหมด
ตัวอย่าง
fucking sell it just fucking sell it
หมดแล้วเหรอ ไอ้กูใส่วอลกี้ทอกกี้ได้ปะ
ถอยถอยถอยเอโดถอยเอโดกูบอกให้มึงถอยสัตว์ กูบอกให้มึงถอยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ตรงนี้เลย
ทางเดียวทางเดียว ออมออมได้ปะ
ออกซ้ายออกซ้ายหมาอยู่ขวา
เฮ้ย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 
ตามอยู่จ้า
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
หมาวิ่งตามอยู่
โอ้ ใครใครใครตายวะ
จ่าโดนหมากัดตายฮ่า
ชิบหายพี่พี่กูเพิ่งรู้อะไรเนี่ยมึงมึงมึงลองมึงลองดูโอ้ shit that's good เออมึงอะมึงลองดูนี่ดิ มันสแกนเนี่ยมันบอกด้วยว่าอ้าวเชี่ยมันแต่มันบอกว่ามันมีของอยู่ไหนด้วยเออ เฮ้ยพวกมึงเข้าใกล้อะ
ใช่ใช่ใช่ ที่ผายไอ้เจ๊ไอ้เจ๊กูพ่อจะตายหาเจ๊
ไอ้ไอ้มันมันเอาศพมันเอาศพจ่าไปมันเอาศพจ่าโอ้
เจ๊ลาก่อนเจ๊
no โอ้ no รอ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 
君の虜になってしまえばきっと。
เจ๊ลาก่อน
เหี้ย
ไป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 
ไอ้เหี้ย
Oh shit! Oh shit! Fuck! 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 เหลือห้าบาท
กูเองเดี๋ยวกูเอง
พอแล้วพอแล้วเอ้ยมันเกินแล้วมันเกินแล้ว
โหเกินเกินเกินเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์มันค่อยเปิดอ่ะเฮ้ย
มึงจะกดทำควยแม่งร้อยหกสิบสองตะเกียมันเกินมึงกดทำควยอะไรวะ
เกินใครมันกดทำไมอ่ะใครกดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ๊ะแต่มึงกดเนี่ยข้างหน้ากูเนี่ยเหี้ยคนข้างหน้ากูกดเนี่ยไอ้สัตว์
I'm sorry
ไปมึงไปไปให้แดกไปให้แม่งแดกเลย
bro เออไปให้แม่งแบกเลยไอ้เหี้ย
มึงกดรัวๆมึงกดรัวๆ S S มึงกดรัวๆ
ดูดิร้อยเจ็ดสิบเก้าโอ้โหไอ้ เหี้ย
S S S มึงฟังกูมึงกดกริ่งรัวๆ ถอยมาไอ S S กดไปเรื่อยๆ S กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆ กดอีกรัวๆอีก S รัวๆอีก S รัวๆอีก S S รัวๆอีก รัวๆอีก S รัวๆอีก S S รัวๆเร็วกว่านี้เออแหละ
เหี้ยเกมนี้ทำให้กู
ไปคนที่อยู่ยานเนี่ย
Man, fuck you, bro. Shut the fuck up, man. Man.
Shut the fuck up everyone hate
ชี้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 นิ้วชี้นิ้ว
ชี้เลขสองแล้วทุกคนเลขสองชี้ชี้แม่ง
เลขสองเลขสองชี้
ชี้ชี้แม่งเลยชี้ ชี้แม่ง
เต้นเต้น
ชี้แม่ง
เต้นเต้น
ชี้แม่ง
เต้น
เฮีย เจอเมนแล้วเหรอวะ
นั่นไง
นั่นไงโอ้โห
เห็นแล้ว
โอ้ยเชี่ย
เมนเผาศพไอ้เหี้ย
ระวังตกนะระวังตก
ไอ้เหี้ยทำไม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยใครแม่งสร้างไอ้สัส เฮ้ย
เรียบร้อย
เฟรมกูวิ่งเฟรม
ไปไปกู้ซาก
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามาเอ้ยให้เสียงเราวะ
ตัวใหญ่ไว้เฟรม
เฮ้ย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 พี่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 มันมีตัวเฮียพี่ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มีมีมีจริงมีจริง
ไม่ทันไอ้เหี้ยไม่ทันโอ้โอ้โอ้เฮีย เฮีย เฮีย กูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้วตายแล้ว
วอกกี้ทอกกี้ซื้อมาอันเราเราไปขายขอสอง
ไอเปรม โอเคได้ได้ได้
ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย
flashlight สองใช่ไหม
ไปได้สอง
เออรีบเลย
แฟลชสอง วอกกี้เท่าไหร่
วอกกี้วอกกี้มึงต้องสั่งคนละคนละอันนี้สั่งสั่งอันเดียวพออันเดียวพอ
เอาเอาอันเดียวนะโอเค เอ่อแฟลโอเคอันนี้ flashlight กันนะ
อู้ เออใช่ใช่
อุ้ย
flashlight โอเคอันนี้ flashlight หนึ่ง แล้วก็
จะกดทำไมเนี่ยมันก็ดูมาดิ
แล้วก็วอกกี้
กูสงสัยมันจะไล่พึ่งได้หรือเปล่าไอ้เหี้ย
ไล่เฮียนั่นแม่งล่อไอ้สัตว์
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยสั่งสั่งมา
สั่งอะไร
flashlight สอง flashlight สอง
โอ้ย
เฮ้ย ไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย
เอา ไอ้
ไอ้ตายห่าหมดเลย
เอา เอาไอ้เฮียตายเลย
ไอ้เหี้ย
เอา
ไอ้อ้ำไอ้อ้ำไอ้อ้ำ ไอ้อ้ำ ไอ้อ้ำ ไอ้จ่า
เหี้ย
พี่เขาตายห่าหมดแล้วแม่งฟ้าผ่าไอ้เฮีย
แม่งงงไอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโบนเลยโบนเลยโบนมันไปเถอะไอ้เหี้ยโบนไปเถอะ
ไป ไป โหวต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 
แม่งงงไอ้
อย่าอย่าอย่า
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นนี่
อย่าไปเข้าไป เข้าไปเฮ้ยกดโหวตกดโหวตใครไม่กดโหวตคลิกขวาคลิกขวาใคร
ขวา
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เลย
ไม่โหวตค้าง คลิกขวาค้าง
ไอ้เหี้ย ไอ้แจ๊คไอ้มึงได้ถ่ายมาเมื่อกี้
ตายดิวะไอ้เหี้ย
อย่าออกอย่าออก กูอยู่ข้างในเนี่ย อ้าวตายแล้วเว้ย
เหี้ยเอาไง
อยู่ทางหน้าทางเข้าไอ้เปรม
โอ้โห เปมเปมโชคดีนะเปมมันอยู่ข้างนอก
เจ๊ทำไมดิเจ๊
เออ
พี่พวกมึงต้องรีบเข้ามาเลยนะพี่
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เอ้ยเอ้ยมันไปไปไหนวะเฮียมันทำเฮียมันวะ อ๋อโอ หายไปไหนอะ
ไอ้เป๊ปลองกดแต่ไล่ดิ
มันกดไม่ได้
เปรมประตู เย้ยเย้ย
ปิดประตูดิอ่ะ
ขึ้นแล้วกันกูขึ้นแล้ว
ปิดประตูดิ
พี่
ไอ้เหี้ย
กูขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ย
เว้ยมันต้องแอบในมุมเว้ย
ไม่ใช่เพราะมึงไม่ใช่มึงรอดเพราะว่ามึงเพราะว่ามึงมีเบสเหรอไอ้สัตว์
ไปเลย เอส
เฮ้ย weather stormy ไอ้เหี้ย weather stormy
ไอเอส
ไอ้ weather stormy ไอ้เหี้ยใครกดนี้ใครกดนี้ใครกดสถานภาพ
เอสมึงอีกแล้ว
มึงอีกแล้ว Oh my god โอ้ย
เชิญครับเชิญครับโดโซโดโซไอ้โดโซเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปใครใครออกไปวะ
เวงเวง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โดเฮ้ยเฮ้ยยาเม่ยาเม่เฮ้ยเห็นไหมเห็นนี่ไหม bro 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 bro
เดี๋ยวกูไป
นี่เลยนี่เลยอันนี้เลยถือนี่ไปด้ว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 ย
ทำไมไอเอส
Bro dead
หนีก่อนหนีก่อน กูได้เสียงกูได้เสียงหยุดอย่าอย่าเชื่อกูอย่า กูบอกว่าอย่า
เอ้ยนี่เดียววะ Greedy Greedy ไม่มี greedy เลยเฮียโคตรชอบเลย greedy greedy ลองหลับตาลองลองจินตนาการว่ามันคือเสียงอะไรลองหลับตา
ปิดไฟไฟไฟหลับตาไฟหลับตา
Man, that's scary. ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมฮัลโหล Hey, yo, this shit kinda scary, not gonna lie. เฮ้ยมีใครฮัลโหล ฮัลโหล ดาริกา ฮัลโหล ฮัลโหล What the fuck? มีใครอยู่ไหมฮัลโหล เชี่ยฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินกูเปล่า ฮัลโหล
Bro, I'm back I'm back I'm back.
ฮัลโหล
ปิดไมค์เลยพี่
ฮัลโหล anyone in here? ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยอ้า ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย What the fuck? ช่วยกูที เฮ้ย what the hell is that?
ไอเอตาย
กูมาอยู่แป๊บ
อ่ะคือ อ่ะเราไปกันเถอะ
เราอ้ามอ่ะเราอ้ามอ่ะ อย่าเพิ่งดิ
ช่างแม่ง
เอา
ยังไงเราก็ตายอยู่แล้ว
อ้ามเออบ๊ายบาย
เอา เอาอย่าพึ่งดิ ไอ้เหี้ยทิ้งทิ้งไปเลยอะ bro
ไอ้ไอ้เหี้ย
ข้อหามึงตบกูได้ป้ายสัตว์ เออไม่ต้องวิ่งก็ได้ โอ้ยรีบิก
วิ่งวิ่ง
ว่าข้างหน้านี้ดูไม่ค่อยน่า
Shit bro.
เนี่ย
Oh shit!
หิน
Bees!
สิบหก
Bees, my nigga, bees!
เจ็ด
Oh shit! Alright.
Bees! Bees, my nigga, bees! Look at that shit, bees, bro!
ได้
ไอ้ตัวเหี้ยวะเมื่อกี้อ๋อนกมดนกบินต่ำเมื่อกี้ low altitude
เร็ว attitude bird.
What the fuck?
แม่งเก็บรังผึ้งเว้ยแม่งเก็บรังผึ้งไอ้เหี้ย โอ้ยเจ้าพวกนี้เกอ
ทำไมกัน
เนี่ยแม่งตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยบ้ากันเนี่ยโอ้ my god bro เอาไอ้เหี้ย What the fuck bro?
ไอเอส มึง
เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นปะมึงเห็นหลังประตูปะหลัง
มึงอยู่ใกล้ตะปูสองตัว
อะไรอะ
ประตูหลังเห็นปะ
ทำไมอะ
พี่ครับตรงผมกับ H มี monster ครับใช่ไหมครับถูกต้อง ถูกต้อง ประตูอะไรเห็นปะ
ประตูอะไร บอกได้ไหม
ประตู ดี หกครับ
What?
อย่าได้เปิด
ว้าว
เฮ้ยมอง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 
ระเบิด ระเบิ ด
ระวังหลัง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังหลัง
โอ้ skinwalker skinwalker เอาเพลงขึ้นมา
ตายตาย
กินอะไรแม่ง
แม่อย่าเดินเข้าไปเจ๊เข้าไปในรังมันอะ
กูจะเอาเอสคืนมา
ตรงตรง
เข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งก
เรียบร้อย
เจนมันเป็นอัศวินขี่ม้าของเรา
Yes sir.
แล้วมันอยู่ไหนอะ
นี่ไง โอ้
ครับ
เปมฮัลโหลเปมโอ้ยเหี้ยเหี้ยโอ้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 
เอ๊ะ
กูไม่อยู่แล้วเว้ย
หายไปแล้ว
ไอเอสไอเอส contact contact ข้างหลัง ด้านซ้าย
เจอกูมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่เดี๋ยววะ
อุ้ย
ตบไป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 
เปิดประตูที่สองนะครับปกติ
เฮ้ย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ไม่ตาย
เอช คิว มันตายแล้ว เอช คิว มันตายแล้ว กดกิ่งกดกิ่งไปเรื่อยกดกิ่งไปเรื่อย
สวยสวยกดไปเรื่อยกดไปเรื่อยกดไปเรื่อยพี่
กดไปเรื่อยกดไปเรื่อย
สวยสวยสวย
มึงมึงกดไม่แรงพออ่ะมึงกดไม่แรงพออ่ะมึงเจอมึงไม่เจออีเตอร์เอ็กซ์สักทีอ่ะไอ้เหี้ย
ทำดีแล้ว เออ สวยพี่สวยสวย สวยครับพี่
ไปเลย
ย่อหมูพาดเป็นไง
โบเป็นไงประสบการณ์
เขาน่าจะ in shock อยู่ใคร in shock in shock กับ bro